เกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย กระทรวงศึกษาธิการกำลังทำอะไรกันแน่ เริ่มจากการบรรจุอิสลามศึกษาเข้ามาเป็นวิชาบังคับในโรงเรียนรัฐบาล จากนั้นก็มีการจ้างครูมาสอนอิสลามศึกษา แรกๆให้เป็นวิทยากรอิสลามศึกษา ต่อมาบรรจุเป็นพนักงานราชการครูกระทรวงศึกษาธิการ เท่านั้นยังไม่พอ ยังจะอยากสร้างประวัติศาสตร์ให้เท่าเทียมตามศาสนาอีก เมื่อโอบอุ้มอิสลามเรียบร้อยก็มาทำหมันระบบการศึกษาไทย เริ่มจากเลิกจ้างครูวิทย์คณิต หนึ่งพันเก้าร้อย คน พอโดนพวกเราประณามมากๆ ก็หาเงินงบประมาณมาจ้างต่อ ซึ่งอัตราจ้างครูประมาณเดือนละ แปดพัน บาท ตอนนี้เลวร้ายลงเรื่อยๆ เหลือเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้น ประเทศไทยกำลังจะเดินไปทางไหนกันแน่ เมื่อการศึกษาคือรากฐานการพัฒนาประเทศ แต่กลับจ้างครูผู้สอนถ่ายทอดวิชาความรู้แก่นักเรียนด้วยอัตราเงินเดือนต่ำกว่าแรงงานขั้นต่ำ ต่ำกว่าคนงานในโรงงาน ผิดทั้งในแง่กฎหมายและบรรทัดฐานของสังคม มีโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสุพรรณบุรี เปิดรับสมัครคัดเลือกบุคคลทั่วไปเพื่อเป็นครูอัตราจ้าง ตำแหน่งครูผู้สอนวุฒิปริญญาตรีเงินเดือน ห้าพัน บาท ในขณะที่จ้างครูสอนศาสนาอิสลามเดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท แล้วจ่ายครูที่สอนทั่วๆไปอ่ะ เหลือ ห้าพัน อ่ะ คนปกติก็ต้องโกรธนะคะ เงินเดือนเด็กล้างจานยังได้มากกว่าครูเลย ตื่นเถิดชาวไทย ตื่น ตื่น ตื่นขึ้นมาดูแลบ้านเกิดเมืองนอนของท่าน ตื่นขึ้นมาปกป้องสิทธิ์ของท่าน เพราะตอนนี้ท่านแทบจะไม่เหลือที่อยู่ในในแผ่นดินตนเองแล้วนะคะ ขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึกสวัสดีค่ะ